สวัสดีครับวันนี้เราก็มาทำแบบตัดนะครับ แบบตัดอะคริลิกที่จะทำเป็นชั้นระบบเสียบนะครับไม่ใช่เป็นระบบเขี้ยว อันนี้จะเป็นระบบเสียบนะ เราก็เริ่มต้นด้วยการ หาด้านข้างก่อนที่เราจะทำนะครับอันนี้ผม ก็ทำเป็นแท่งนะครับ ก็คือแท่งหนึ่งเนี่ย ความลึกนี่75ก็คือประมาณ3นิ้วนะครับ3นิ้วก็75มิลนะครับ แล้วก็ความสูงนี่อยู่ที่200คือ8นิ้วนะครับ200เป็น8นิ้ว แล้วเราก็ เลื่อนมานะครับคลิกขวาบวกแล้วให้มัน snap ติดกัน แล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น150นะ150แล้วก็เอามา snap อีกอันหนึ่งนะครับ เปลี่ยนแก้เป็น50ผิดด้านนะครับนี้ เป็น100เป็น50ปุ๊บเราก็จะได้บันได3ขั้นที่เป็น เป็นชั้นวางของนะครับ ทีนี้เราก็ทำการเชื่อมกันนะครับเพื่อให้เขาเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ พอเชื่อมกันเสร็จอาจจะลบที่โหนดนี้ทิ้งไปเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ แล้วเราก็ จะทำเขี้ยวเสียบนะครับ คือแผ่นที่เสียบนี่ก็จะต้องมีขนาดกว้างเท่ากับตัวนี้นะครับ ก็คือ75 75 แล้วผมก็ให้มันลึกประมาณสัก150 หรือ 6 นิ้วนะครับ75 150แล้วก็แผ่นอะคริลิกที่จะใช้ก็ใช้3มิลนะครับใช้3มิลเราก็เอาตัวนี้แหละที่จะกะระดับนะว่าให้มันสูง ให้มันมีแบบว่าขอบชั้นที่กันตกนะสูงเท่าไหร่เนี่ยเรากะโดยประมาณนะ เราก็เอาตัวนี้มาเสร็จแล้วก็ เลื่อนมาที่ midpoint แล้วคลิกขวาบวกนะเสร็จแล้วเราก็ทำเป็นที่เสียบนะครับก็คือที่เสียบก็คือเป็น อะคริลิก3มิลก็คือความหนา3มิลนั่นเองนะครับ เราก็ตั้งความหนา3มิล จากนั้นเราก็เอาไป snap กับตัวข้างล่างนี้นะครับ snap ตรงล่างนี้แล้วก็ดึงให้เต็มแผ่นดึงให้เต็มแผ่นก็75นะครับ แล้วเราดึงย้อนกลับมาให้มาตรง mid point หรือ center เราก็จะได้เขี้ยวที่ใช้ตัด ใช้ตัดแบบ เราก็วางเขี้ยวที่ระดับ ของตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ได้ระดับ3ระดับแล้ว ซึ่งมันจะห่างเท่าๆกันเพราะว่าเรามีไกด์ตัวนี้อยู่ เราก็ลบทิ้งไกด์ไป จากนั้นเราก็เอาสักตัวหนึ่งนะครับ มาตั้งขวางเพื่อให้กันแบบ มันล้มนะครับ ก็ตั้งขวาง 90นะครับแล้วก็ ผมจับให้มัน snap กับตัวนี้ แล้วก็ดึงลงมา snap กับตัวล่าง นะครับผมก็จะได้แบบตัดละผมก็ทำการเฉือนเลย นะตัดหลัง ตัดหลังดูใช่ไหมครับ เราก็จะได้แผ่นข้างแผ่นข้างนี้เราใช้2แผ่นนะส่วนแผ่นนี้เราก็ ที่ลืมไปลืมเก็บไว้อันหนึ่งนะครับ เก็บไว้อันหนึ่งต้องวัดให้มันเท่าๆกัน เพราะว่ามันครึ่งๆอ่ะครึ่งๆกันระหว่างกัน พอดีกันนะครับครึ่งๆกัน ก็ไอแผ่นเนี้ยก็จะถูกตัดด้วยไอชิ้นนี้นะครับ เราก็ snap ไปที่มุมก่อนแล้วก็ดึงเลื่อนลงมา เพื่อให้มีความห่างระหว่างตัวแผ่น 3 มิลนะครับอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ตรงนี้มาก็เลื่อนลงมา snap กับตัวนี้ที่ขวามุม แล้วก็ให้มัน snap กับตัวนี้ ปุ๊บเรียบร้อยเราก็เอาตัวนี้ ตัด เดี๋ยวนี้มัน ทำไมไม่ยอมเดี๋ยวนะครับ nothing change ตอนนี้เชื่อมก่อนนะ แผ่นนี้เชื่อมก่อน อ๋อไม่อาจจะต้องเป็นหน้าตัดหลังหรือเปล่า ใช่ เชื่อมก่อน แล้วก็ตัด เชื่อมกันแล้วก็ตัดก็จะได้แผ่นที่ข้างๆนะเวลาใช้งานก็เสียบเข้าไปปุ๊บ มันก็จะไปล็อกตรงนี้พอดีนะครับ เราใช้ทั้งหมดตรงนี้4แผ่น 4แผ่นเรียบร้อยละเราก็ใช้ตรงนี้2แผ่น แค่นี้นะครับง่ายๆชั้นวาง3ระดับแล้วก็มีที่กันตกด้านข้างด้วยไว้ใส่พวก ลิปสติกหรืออะไรที่ จะตั้งบนโต๊ะเครื่องแป้งหรือเป็นพวก ชุดเครื่องมือที่วาดรูปอะไรก็ได้นะครับก็เอาไปใช้งาน จะเห็นว่าเวลาทำที่มันจะง่ายมากนะครับแค่ดึงดึงดึงปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับ ลองทำกันดูนะครับติดขัดตรงไหนก็พิมพ์มาสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ